อ่ายกเลยครับยกเลยยกน้ำถวายหลวงตาเลยครับยกไหวไหมครับ ยกเลยครับยกยกเลย
ยกไหวไหมยกไหวยกเลยสองแพ็คยกไหวยก
ยกไหมครับไหวไหมจับไว้สองสองแป๊กจับไว้ซ้อนไว้ อ๋อปิดแมสด้วยปิดแมสด้วย
จับน้ำครับจับน้ำจับน้ำประเคนถวายด้วย
อ้าวยกน้ำเลยครับคุณพี่ยกเลยครับคุณพี่ยกน้ำเลยถวายหลวงตาครับ
ยกไหวยกรอเลยครับยกรอเลยยกรอเลยครับ
ตอนนี้ตำบลบ้านปรางนะครับ อ่ายกเลยครับยกเลย ยกเลย ยกน้ำเลยครับคุณแม่ยกน้ำถวายหลวงตาเลยครับ อ่าแม่จ๋าพี่จ๋ายกน้ำถวายหลวงตาเลยยกไหวไหมถวายหลวงตานะยกเลยครับยกเลย อ่านั่งตัวตรงๆไม่ต้องก้มมากครับเออไม่ต้องก้มมากนะฮะ ยกไหวไหม ยกเลยพ่อยกเลยช่วยอ่า อ่าจับน้ำไหมครับจับน้ำถวายหลวงตาซ้อนไว้ นะ ยกไหวไหมแม่ยกเลยครับถวายหลวงตาครับ อ่ายกน้ำถวายหลวงตาเลยครับยกน้ำถวายหลวงตาเลยครับยกเลยครับยกเลย
ยกรอเลยครับยกรอเลย
ยกเลยครับไม่ต้องรอครับยกขึ้นมาเลยครับไม่ต้องรอ
ดูหลวงตาเลยครับนั่งหลัง
ยายกไหวไหมยายกไม่ไหวจับยายจับจับ
ตอนนี้ถึงอยู่ที่หมู่บ้านตำบลบ้านปรางนะครับ
นั่งตัวตรงครับ
อ้าวยกน้ำถวายหลวงตาเลยครับยกเลยครับยกน้ำถวายหลวงตาเลยครับไม่อย่ารอนะครับอย่ารอ ยกเลยครับคุณน้อง อ่ายกถวายหลวงตาเลยครับ
สาธุอนุโมทนาบุญครับ ยินดีนะครับมาครับไม่พ้นครับ หัวเข้าไปเลยครับพ่วงมาไม่พ้นครับ
ยกน้ำถวายหลวงตาเลยครับคุณพี่ไม่ต้องให้รอนะครับไม่ต้องรอเลยครับเอา ยกน้ำถวายหลวงตาครับเอาป้ายใช่ไหม ยกเลยครับยกเลย นั่งตัวตรงๆครับนั่งตัวตรงๆไม่ต้องก้มมากครับไม่ต้องก้มมาก
ไม่ต้องก้มหน้ายกหน้าเลยจับน้ำ ถ่ายภาพยกน้ำครับ